อุยโลดแม่มาแล้วค่ะวันนี้ ย้อนแสง
เร็ว
จ้าโอเค ฉ่ำมากเลยแม่
เร็วๆ
นี่ชุดสวยมากวันนี้พี่หญิงลีอย่าวีน
เร็ว
อย่าวีนโอเคโอเค รู้เรื่องนะ ไม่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 พี่หญิงลีเดี๋ยวยืนก่อนที่แป๊บหนึ่งชุดฉ่ำมากจึงมากแม่ เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
กู รีบ
เออโอเคโอเคโอเคอย่าวีน
สวัสดีค่ะแม่หญิงลีค่ะก่อนหน้านี้ก็คือเรามาเรามาแบบเราเอาเราไม่ได้อะไรมากมายเราเพียงแต่ทำไลฟ์สดกันตลกเฮฮาก็ไม่คิดว่ามันจะมีกระแสมาแบบนี้ค่ะ
อย่างแม่หญิงลีนี่คือชื่อแม่เลยไหมหรือว่าเป็นคำฮิตหรือว่าเป็น
ไม่ค่ะเป็นเป็นเป็นชื่อที่ เอฟ ซี คน เนี่ยคนที่รู้จักคนที่ว่าเออติดตามเนี่ยตั้งให้ค่ะ
ไอ้บุรพาขามบังอาจขึ้นนั่งตั่งทองของพ่อกูลงมาบัดเดี๋ยวนี้
จับอีทิพย์ไว้ ไล่มันให้พ้น จากหอคำ แล้วถอดยศ ให้มันเป็นอีไทยไพร่ราบ
คนเยี่ยงข้าไม่ตายง่ายๆดอก ตราบใดที่ข้ายังไม่เห็นความพินาศ
ถ้าอยากให้เลือกได้อยากเล่นกับพระเอกคนไหนพี่
เจ้าหลวงม่านฟ้าค่ะโตนนท์นะคะลูก
ยังมีแม่นางเอกนางเอกที่ชื่นชอบ
นางเอกที่ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยก็คือนางเอกเบอร์หนึ่งก็คืออั้มพัชราภาค่ะ
ชุดนี้หรือว่ายังไงมันแรงบันดาลใจมาจากไหนแฟนๆแชร์เยอะมาก
แรงบันดาลใจมาจากมาจากอั้มค่ะเพราะเขาแต่งตัวแล้วโอ๊ยอลังการมากแล้วก็ดูดีมากค่ะ
มีพี่ยุ้ยด้วยนะแฟนคลับพี่ยุ้ย
ก็ใช่ทั้งยุ้ยทั้งอ้ำค่ะแต่ว่านางเอกที่ชอบเป็นอันดับหนึ่งก็คืออั้มพัชราภาชัยเชื้อค่ะ
เคยดูละครพี่อ้ำไหมครับ
ก็ก็ดูหลายเรื่องนะ
มีเรื่องที่ชอบไหมที่นอกจากเพลิงพระนาง
ก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าจำชื่อละครไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันเป็น บางครั้งมันก็เป็นละครเก่าๆอะค่ะ
ถ้าสมมติว่าแม่ได้เล่นละครรีเมคหนึ่งเรื่องแม่อยากเล่นเรื่องไหนเรื่องแรกคือเรื่องดาวพระศุกร์ เรื่องที่สองเรื่องรักเดียวของเจนจิรา เรื่องที่สามเรื่องบ้านทรายทองเรื่องที่สี่คู่กรรมแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือปลาบู่ทองแม่
โอ้ยดาวพระศุกร์ค่ะ
เวอร์ชั่นกบสุวนันท์
เคยดูค่ะตอนตอนนั้นก็คือพี่ภาคเป็นพระเอกก็คือสอนรามไงแล้วก็ตอนนั้นก็คือกบสุวนันท์เป็นนางเอกค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นแฟนคลับ daradaily นะคะแม่หญิงลีก็จะให้กำลังใจแล้วก็จะทำคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมาให้ติดตามให้สนุกคลายเครียดยิ่งกว่าเดิมค่ะโอเคเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ติดตามแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของพระมหาเทวีเจ้าแม่หญิงลีเนี่ยอย่าลืมนะคะไปติดตามที่เจาะจอแก้วกันจะได้พบปะนะคะกับแม่หญิงลีโดยตรงค่ะ